ชยาสนากตาพุทธาเสตวามารังสวาหนังจตุสัจจาสพังรสังเยปิวิงสุนราสภา ตันหังกราทโยพุทธาอัทวิสตินายกาสเพปฏิทิตาไมหังมัตถเกเตมุนิสราสีเสปฏิทิโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโรจเนสังโฆปฏิทิโตไมหังอุเรสภคุณากโร อาทาเยเมอนุรุทโธสารีปุตโตจะทักขิเนโกนทัญโยปิติปาคัสมิงโมคคาลาโนจวามะเก ทักขิเนสวเนเมหังอาสุงอานันทราหุโลกัสสโปจะมหานาโมอุภาสุงวามโสตะเก เกสโตปิติภาคสมิงสุริโยวะปภังกโรนิสินโนสิริสัมปันโนโสภิโตมุนิปุงขโวกุมารกัสสโปเทโรมเหสีจิตวาทโก โสไมหังวัฒเนนิจังปฏิทาสิคุณากโร ปุณโญอังคุริมาโรจะอุปารีนันทสีวดีเทราปัญจอิเมชาตานาราเตติรกามมะเสสาสีติมหาเทราวิชิตาชินสาวกาเอเตสิติมหาเทราชิตวันโตชิโนรสาชรันตา สีระเตเชนะอังคมังเคสุสันติตารัตนังปุระโตอาสิทักขิเนเมตสุตตะกังทัชกังปัจจโตอาสิวาเมอังคุริมาระกังคันธโมระปริตัญจะอาตานาติยสุตตะกังอากาเสชทนังอาสิเสสาปการสันติตาชินานา นาวรสังยุตาสัตตปาการลังกตาวาตาปิตาทัสัญชาตาภายราชตุปัตถวาอาเสสาวินิยังยันตุอนันตชินเตชะสาวสัตโตเมสกิเจนะสทาสัมพุทธปัญชเล ชินะปัญชรมัจฉัมหิวิหารันตังมหิตะเล สัทธาปาเรนตุมังสัพเพเตมหาปุริสาสภาอิเจวะมันโตสุคุโตสุรโคชินานุภาเวนะชิตุปัตถโวธัมมานุภาเวนะชิตาริสังโฆ สังขานุภาเวนะชิตันตรายโยสัทธัมมานุภาวะปาริโตจรามิชินะปัญชเรติ ปาหุงสหัสมภินิมมิตสาวุตันตังคีเมขลังอุทิตโกรสเสนมาลัง ทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ มาลาติเลกมภิยุชิตสัพพรัตติง โคลัมปนาลวกมัคคมัทัทยขังขันธีสุสันตวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินาลาคิริงคสวรังอติมัตตภูตัง ทาวาคิจักกรรมสนีวสุธารุนันตังเมตตัมปุเสกวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิอุคิตคัคขมติหัตถสุธารุนันตังทาวันติโยชนะปะทังคุลิมาระวันตังอิทธิปิสังคตมโนชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ กัตตวานากัตถมุทรังอิวิคัพพินียาจินจายทุตถวจนังชนกายมัชเช สันเตนะโสมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิสัจจังวิหายามติสัจจกวาทะเกตุงวาทาพิโรปิตมโนอติอันตภูตังปัญญาปฏิปชริโตชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ นันโทปนันทภุชคังวิภูตังมหิทิงปุตเตนะเถระภุชเกนะธรรมาปยันโต อิทูปเทสวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ ทุกขาหาทิติภุชเคนะสุทัตถหัตถังธัมมังวิสุทธิชุติมิทธิภกาพิธานังญาณาคเนนะวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ เอตาปิพุทธชยมังคลาอัตถคาทายโยวาจโนทินาทิเนสารเตมตันทีอิตวานะเนกะวิวิธานิจุปัทวานิโมขังสุขังอธิขเมยนะโรสปัญโยมหาการุณิโกนาโทหิตายาสัพพปานินัง ภูเรตวาปารมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัตเทนะโหตุเตชยมังคลังชยันโตโพธิยาโมเรสกยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเล อปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโปคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปัตโตปโมตติสุนัขขัตตังสุมังคลังสุปภาตังสุหุติตังสุขโนสุมุหุโตจะสุยิทังธัมมจาริสุ ปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกตวานรพันตเถปทักขิเนภวตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัทธาโสธีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสัทธาโสธีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสธีภวันตุเต Yā devatā santi vihāravāsinī thūpe ghare bodhighare tahiṃ tahiṃ, tā dhammadānena bhavantu pūjitā, sotthiṃ karontedha vihāramaṇḍale. Therā ca majjhā navakā ca bhikkhavo sārāmikā dānapatī upāsakā, gāmā ca desā nigamā ca issarā, sappāṇabhūtā sukhitā bhavantu te. Jalābujā yepi ca aṇḍasambhavā, <coughs> saṃsedajātā athavopapātikā, niyyānikaṃ dhammavaraṃ paṭicca te, sabbepi dukkhassa karontu saṅkhayaṃ. <coughs> Ṭhātu ciraṃ sataṃ dhammo, dhammaddharā ca puggalā, saṅgho hotu samaggo va, atthāya ca hitāya ca. Amhe rakkhatu saddhammo, sabbepi dhammacārino, vuḍḍhiṃ sampāpuṇeyyāma, dhamme ariyappavedite. Pasannā hontu sabbepi, pāṇino buddhasāsane. Sammā dhāraṃ pavecchanto, kāle devo pavassatu, vuḍḍhibhāvāya sattānaṃ, samiddhaṃ netu medaniṃ. Mātā pitā ca atrajaṃ, niccaṃ rakkhanti puttakaṃ, evaṃ dhammena rājāno, pajaṃ rakkhantu sabbadā.